ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่อง อี นี่สั่งจาก Shopee นะคะ ดูกันว่าจะเป็นอะไรไปแล้วนะคะอันนี้ อ่าอันนี้ก็จะมี กระจก กระจกกันรอยนะคะ แล้วก็ฟิล์มหลังเครื่องแบบใสนะคะ กระจกนิรภัยนะคะไอ้กระจกที่แล้วก็มันจะเป็นกระจกที่กันเลนส์กล้อง นี่ แกะออกมา โอ้ห่อมาอย่างดี จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ ส่งมาจากต่างประเทศนะคะ ทำยาก นะ แกะกันดูนะคะ ก็ห่อมาอย่างดีนะ เป็นกล่องโฟมนะคะ กันกระแทก อ่า มาแล้ว นี่นะคะ คือของที่อยู่ด้านในนี่นะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไร เหมือนน้ำยา นะ น้ำยาอะไรสักอย่าง เออ แล้วก็มีเลนส์ อ๋อ นี่ไง นี่ไง น่าจะเป็นน้ำยาติดเลนส์ตัวนี้ นี่นะคะ หลังกล้อง iPhone สิบเอ็ด นะ อ๋อ ตัวนี้มันหลุดลง มันหลุดมานี่ ระวังวันนี้ก่อน นี่นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นอะไร สติ๊กเกอร์ ไกสติ๊กเกอร์ สำหรับแบบพวกฝุ่นๆน่าจะเป็นประมาณเนี้ย Clear the dust on the screen สำหรับจับจับฝุ่นนะ อันนี้เป็นที่เช็ดนะคะ เป็นกระดาษเช็ดนะ นี่แบบมันจะมีสองอย่างเนาะ หนึ่งก็คือเป็นแบบเวท เวทก็คือเปียก กระดาษเปียกกับกระดาษแห้ง เราต้องเช็ดอันที่หนึ่งก่อน แล้วก็มาเช็ดอันที่สอง ทำความสะอาดหน้าจอ เยอะเลยอะ ที่เราสั่งมาแบบเยอะเนาะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้เลนนะคะ เลน เป็นเลน Please bend over the backboard. Take off the glass. นี่นะ แล้วตัวนี้เป็นกระจก กระจกนิรภัยนะคะ แบบเต็มนะคะ ของ iPhone สิบเอ็ด อืม อันนี้อะไรอีกอะ เยอะจังวะ นี่น่าจะเป็นกันรอยด้านหลังนะ เออเนี่ย น่าจะเป็นกันรอยด้านหลัง อ้าว อันนี้มีมาอีก เฮ้ย เราคิดว่าหนึ่งอัน หนึ่ง สั่งหนึ่งคือได้อันเดียวไง เราก็เลยแบบ เฮ้ย สั่งมาสองอันเลย มันได้มาสี่อันจ้าแม่ เออ เราสั่งฟิล์มกันรอยนะคะ ด้านหน้ามา ฟิล์มกระจกนะคะ มาสองอันเนาะ เนี่ย หมดแล้ว เฮ้ย แต่ว่าแพ็กเกจเขาโอเคนะ น่ารัก แล้วก็แบบ คือเหมือน กันกระแทกดีอะ เออ โอเคเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ อ่า อันนี้สั่งจาก Shopee นะคะ สินค้าเนี่ยจะได้นานหน่อยนะ กว่าจะได้ก็ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลย เพราะว่า มันมาจากจีน <laughs> ราคาจะถูกหน่อยนะคะ ค่าส่งสามสิบบาท แต่ว่าก็ต้องใช้เวลา รอหน่อย รอนานหน่อยเนาะ โอเค ก็นะคะ สำหรับใครที่อยากได้ของถูกนะคะ แต่ก็ ก็เข้าไปสั่งกันได้นะคะ ที่แอป Shopee หรือว่าพวก Lazada อะไรพวกนี้ พวกขายของ eBay พวกนี้เออได้ใช้ได้หมดเลยเนาะ ก็ก็ ดูร้านที่มันแบบน่าเชื่อถือหน่อยแล้วกันนะ โอเคค่ะ วันนี้บ๊ายบาย